มิ้นต์ ชาลิดาผันตัวเป็นผู้จัดครั้งแรกประเดิมซีรีส์วายยืนยันยังไม่ได้ทิ้งงานเบื้องหน้าค่ะ ขึ้นแทนเป็นผู้จัดไปอีกรายแล้วสำหรับนางเอกสาวมิ้นต์ ชาลิดาที่ล่าสุดเพิ่งจัดงานเปิดตัวซีรีส์แอบจองรัก My Secret Love the Series ไปหมาดๆทั้งนี้นางเอกสาวมิ้นต์ ชาลิดาเปิดใจถึงการก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดครั้งแรกรวมถึงเหตุผลที่เลือกประเดิมด้วยซีรีส์วายอีกด้วยก่อนจะยอมรับว่าแอบเขินกับบทบาทใหม่อยู่ไม่น้อยพร้อมยืนยันให้แฟนคลับสบายใจว่าไม่ทิ้งงานเบื้องหน้าอย่างแน่นอนค่ะ เจ้าตัวได้บอกว่าจริงๆเตรียมงานกันมาครึ่งปีแล้วตั้งแต่เมื่อสิ้นปีด้วยความที่เรียนการบริหารจัดการมาก็เหมือนเอาวิชาตรงนี้มาใช้ร่วมกับการที่เราก็เป็นนักแสดงแล้วก็ชื่นชอบซีรีส์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแนวไหนเลยรู้สึกว่าเรื่องแรกที่ทำก็เลือกเป็นแนวซีรีส์สบายๆเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในวัยที่ทุกคนเคยได้เจอแล้วบวกกับมีหลายคู่ยิ่งรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าเอามาทำจริงๆก็ทำให้เต็มที่ไม่ได้กดดันตัวเองแค่รู้สึกว่าทำแล้วสนุกทีมงานทุกคนแฮปปี้แต่จริงๆกระแสก็เป็นอะไรที่ดีใจและเกินคาดมากๆยอมรับว่าแอบเขินสำหรับคำว่าผู้จัดก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะอีกทั้งเจ้าตัวยังยืนยันว่างานเบื้องหน้าก็ยังรับอยู่ยังไม่ทิ้งซึ่งปลายปีนี้ละครตัวเองจะเปิดกล้องในปลายปีนี้อีกแล้วซึ่งปลายปีนี้ละครตัวเองก็จะเปิดกล้องภายในปลายปีนี้แล้วด้วย ถามถึงเรื่องความรักที่มักจะโดนเปรียบเทียบกับคู่ของแมทภีรนีย์กับสงกรานต์ว่าคู่ไหนจะได้แต่งก่อนทางด้านมิ้นได้กล่าวว่าของตนยังอีกนานเลยตนยังสนุกกับการทำงานแล้วก็มีธุรกิจใหม่ๆที่จะเริ่มต้นขึ้นคบกันมานานก็จริงเลยเข้าใจในมุมมองของทุกคนแต่ด้วยระยะเวลาตนยังมองว่าเราสองคนยังเรียนรู้อะไรด้วยกันมากกว่านี้ยอมรับว่าหลักๆก็เป็นที่ตัวเราค่ะ ถามว่าอึดอัดไหมเจ้าตัวก็บอกตรงๆเลยว่าไม่เลยจริงๆตนก็โดนเปรียบเทียบกับทุกคู่อยู่แล้วเป็นเรื่องที่เจออยู่เรื่อยๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลตนว่ามันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าภูผาเองเขาก็ไม่เครียดชิลมากยังไม่ได้มีบ่นเรื่องว่าอยากจะแต่งงานตัวเขาเองธุรกิจก็เยอะมากๆเรียกได้ว่าช่วงนี้ก็เจอกันน้อยลงเพราะว่าต่างคนต่างทำงานส่วนผู้ใหญ่ก็มีถามเรื่อยๆถามเหมือนทุกคนนั่นแหละแล้วตอนนี้ตนก็เรียนปริญญาโทอยู่ด้วยมันหนักมากเลย